ช่วงนี้นะคะมีแต่เรื่องเครียดๆค่ะ วันนี้เราเลยมาแนะนำเรื่องตลกกันบ้างดีกว่านะคะ
ใช่แล้วค่ะมาอ่านเว็บตูนคลายเครียดกันนะ
วันนี้ทางทีมงานขอนำเสนอเรื่อง
พระเจ้าจ๋าขอเป็นปีศาจอีกหนค่ะ
เป็นเรื่องแนวตลกมาใหม่ที่สนุกและน่าติดตามมากๆเลยค่ะ
นางเอกของเราเนี่ยชื่อแพ็คโมรันอายุ17ปีค่ะ
ภายนอกเธอดูเหมือนสาวน้อยธรรมดาทั่วไป
แต่จริงๆแล้วเธอเป็นปีศาจค่ะ
ในอดีตนะคะ เธอเคยเป็นปีศาจค่ะ ที่ทำความผิดเลยถูกลงโทษให้ต้องมาใช้ชีวิตเป็นมนุษย์
เป็นเวลา 5,000 ปีนะคะ
แต่ทั้งที่ครบเวลาตามกำหนดแล้วนะคะ ทำไมยังไม่กลับไปเป็นปีศาจสักทีนะ
แล้วเธอจะต้องทำยังไงถึงจะได้กลับไปเป็นปีศาจได้อีกครั้งล่ะคะ
อยู่มาวันหนึ่งค่ะ พอเธอทำความดีนะ พลังปีศาจของเธอก็กลับมาอีกครั้ง แต่ก็แค่แป๊บเดียวเองนะคะ
เอ๊ะแสดงว่าเธอจะต้องทำความดีเพื่อกลับคืนสู่ความเป็นปีศาจงั้นสินะ
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ พลาดไม่ได้แล้วค่ะ ติดตามอ่านต่อได้ในเรื่อง พระเจ้าจ๋าขอเป็นปีศาจอีกหน ได้ใน LINE WEBTOON อัปเดตทุกๆวันพุธนะคะ
ถ้าอย่างนั้นวันนี้พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ